สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แตกตื่นเจอตัวประหลาด มีหัวตัวขา ไร้แขนนะครับ ลือกระฉ่อนเป็นซากเอเลี่ยนนะครับ เว็บไซต์เมโทรของอังกฤษเป็น เรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสกระหึ่มบนโลกออนไลน์นะครับ เมื่อไจแอนน่า เพโพนิสครับหญิงสาวชาวอเมริกันจากรัฐแคลิฟอร์เนียไปเจอสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดอยู่ในสวนหลังบ้าน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสภาพนั้นทั้งน่าขนลุกและ น่าขยะแขยงสุดๆนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนของเธอก็อัพรูปลงอินเทอร์เน็ตนะครับ ฉันได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ร้องอยู่ในสวน พอเดินไปดูก็เจอเจ้านี่เลย มันตายแล้ว ไจแอนน่ากล่าวนะครับ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือเจ้าตัวประหลาดนี้ถูกพบไม่นานหลังจากที่มีชาวเมืองแคลิฟอร์เนียบอกว่า เห็นแสงแปลกๆบนท้องฟ้าคล้าย ยู เอฟ โอ ทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากลงความเห็นว่าเจ้านี่อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าอาจจะเป็นแค่ตัวอ่อน ฟีตัสของกวางครับที่ถูกสัตว์อื่น กัดกินจนร่างเละเทะก็ได้นะครับ ที่มาจากรูปต้องขอขอบคุณ เมโทรนะครับ เจ้าของภาพนะครับ